มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช.เสนอรายการ ถามมาตอบไป
โครงการ RDU Hospital มีความสำคัญอย่างไร
โครงการ Rational Drug Use Hospital หรือ RDU Hospital เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่กระทรวงสาธารณสุขส่งเสริม และผลักดันในการสร้างต้นแบบ เพื่อส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล ในโรงพยาบาลภาครัฐ ทั้งส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคทุกระดับ เช่นเดียวกับโรงพยาบาลในเครือสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่ง ก็ได้มีการดำเนินนโยบายนี้ เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยมีประสิทธิภาพ มีการจ่ายยาให้เหมาะสมแก่ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อผลข้างเคียงของยา เป็นปัจจัยที่สำคัญในการลดภาวะแทรกซ้อนจากยาต่อผู้รับบริการทางการแพทย์
วันนี้ที่จังหวัดพิษณุโลก นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ติดตามความก้าวหน้าการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โดยปีนี้กระทรวงสาธารณสุขจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งเป็นนโยบายการดำเนินงานของกระทรวง และเป็นยุทธศาสตร์หลักของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เพื่อให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงอาทิ โครงการพาหมอไปหาประชาชน โครงการถวายการดูแลสุขภาพให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้นำทางศาสนา โครงการฟันเทียมและรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติเป็นต้น ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย เป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย ให้บริการรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง 7 สาขา ได้แก่อายุรกรรม ศัลยกรรม ออร์โธปิดิกส์ กุมารเวชกรรม สูตินรีเวชกรรม วิสัญญีวิทยา และเวชศาสตร์ครอบครัว มีการพัฒนาระบบบริการดิจิทัลเป็น OPD และ IPD Paperless จัดตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิ 5 แห่ง และพัฒนาทีม 3 หมอ ครอบคลุมเป้าหมายทุกพื้นที่ในอำเภอนครไทย